สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่นัททิวจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบหายใจกันนะครับ ไปกันเลย ระบบหายใจของคนเรานะครับ เป็นระบบที่ร่างกายแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยร่างกายจะรับแก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ร่างกาย และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย อวัยวะที่สำคัญในระบบหายใจ ได้แก่ จมูก หลอดลม ปอด กระดูกซี่โครง และกล้ามเนื้อกระบังลมนะครับ อวัยวะแรกนะครับ ได้แก่ จมูก มีหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ ภายในมีขนทำหน้าที่กรองฝุ่นละออง เชื้อโรค และสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าสู่ทางเดินหายใจนะครับ อวัยวะต่อไปคือหลอดลม เป็นท่อกลวงประกอบด้วยกระดูกอ่อน ช่วยป้องกันการยุบตัวขณะหายใจ ส่วนปลายแตกเป็นหลอดลม เข้าสู่ปอดทั้งสองข้าง อวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบหายใจนั่นก็คือปอดนั่นเองครับ ซึ่งอยู่ในช่องอก มีสองข้าง ภายในมีถุงลม มีลักษณะบาง และมีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยง ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส ส่วนต่อไปกระดูกซี่โครงนะครับ อยู่บริเวณอก ทำหน้าที่ร่วมกับกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงในการเปลี่ยนแปลงปริมาตรของช่องอก และสุดท้ายนะครับ กล้ามเนื้อกระบังลม เป็นแผ่นกล้ามเนื้อกั้นช่องอกกับช่องท้อง ทำหน้าที่รั้งปอดลง และดันปอดขึ้น เมื่อหายใจเข้าและออกเพื่อป้องกันการขยายตัวของปอด การหายใจไม่ใช่แค่การสูดอากาศเข้าไปเท่านั้นนะครับทุกคน มันมีกลไกซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่ากลไกการหายใจเข้าออกเป็นยังไง การหายใจเข้า กระบังลมจะต่ำลง กระดูกซี่โครงจะเคลื่อนสูงขึ้น ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้น และความดันอากาศบริเวณรอบปอดลดลง ต่อไปนะครับ การหายใจออก กระบังลมจะเลื่อนสูง กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง ปริมาตรของช่องอกลดน้อยลง และความดันอากาศบริเวณรอบปอดสูงขึ้น อาการที่เกี่ยวข้องกับการหายใจนะครับ ได้แก่การจาม การหาว การสะอึก และการไอนะครับ การจาม เกิดจากการหายใจเอาอากาศที่ไม่สะอาดเข้าไปในร่างกาย ร่างกายจึงพยายามขับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นออกจากร่างกาย โดยหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกทันที การหาว เกิดจากการที่มีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในเลือดมากเกินไป จึงต้องขับออกจากร่างกาย โดยการหายใจเข้ายาวและลึกเพื่อรับแก๊สออกซิเจนเข้าปอด การสะอึก เกิดจากกระบังลมหดตัวเป็นจังหวะจังหวะ ขณะหดตัวอากาศจะถูกดันผ่านสู่ปอดทันที ทำให้สายเสียงสั่น เกิดเสียงขึ้น การไอ เป็นการหายใจอย่างรุนแรงเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในกล่องเสียง และหลอดลม ร่างกายจะมีการหายใจเข้ายาว และหายใจออกอย่างแรง โรคระบบทางเดินหายใจ ส่วนมากจะพบสาเหตุจากการติดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย รา โปรโตซัว รวมถึงสารพิษ สารเคมี และการเกิดเนื้องอกมะเร็ง ตัวอย่างโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ โรคหลอดลมอักเสบ โรคไอกรน โรคปอดบวม โรคปอดอักเสบ โรคเชื้อราในปอด วัณโรค โรคหอบหืด โรคมะเร็งปอด และโรคถุงลมโป่งพอง ทั้งนี้ระบบหายใจเป็นระบบที่สำคัญในร่างกายทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ เราจึงต้องดูแลระบบหายใจให้ทำงานเป็นปกติ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของตัวเองนะครับ ก่อนจะจากกันไป พี่นัททิวอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ